สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเขาเรียกว่าไปสัมมนาเนาะไปสัมมนาแพลตินัมใหม่นะของบริษัท แอมเวย์ ประเทศไทยนะครับก็ในปี สอง ปีที่ผ่านมาเนาะภาคก็ได้ move up ใหม่นะเป็นแพลตินัมใหม่นะแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแพลตินัมสองคู่สถาปนาแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้มาเขาเรียกว่าไปฉลองอ่านะครับนี่ก็มาอยู่ที่สำนักงานใหญ่แล้วนะครับแล้วเราก็อ่ามาขึ้นรถที่นี่อ่าก็จะมีจุดลงทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับที่ซึ่งเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถนะเพื่อที่จะไปที่โรงแรมจัดงานนะครับเดี๋ยวมาเจอกันที่โรงแรมอีกทีนึงนะครับ นี่ครับเราก็จะมีพี่ไกด์นะเขานำกระเป๋าเราไปขึ้นรถให้เลยโอ้โหดีงามมากนะครับอีกท่านหนึ่งด้านหลังนี้ก็เป็นแพลตินัมใหม่ที่มากับพวกเราเหมือนกันนะครับโอ้ดีมากนะครับนี่มีถือกระเป๋าด้วย โอเคตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมที่จัดงานแล้วเนาะก็ตื่นเต้นดีเนาะเพราะไม่เคยมาเลยแล้วฝนก็เพิ่งหยุดด้วยเหมือนรู้ว่าเราจะมาเออนะแล้วก็กำลังไปที่จุดตรวจ เอ ที เค เพราะว่าเขาก็จะให้เราอะตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานทุกคนเลย เนาะมาลุ้นก่อนว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะเนี่ย <laughs> ตรวจหรือเปล่าไม่รู้อ่านี่นะจุดตรวจ เอ ที เค นะครับ มากล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะเพราะถ่ายเองเลยอะไม่มีใครมาด้วยนะ นี่นะก็เป็นจุดตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วก็นี่นะ จุดตรวจ เอ ที เค มีป้ายตรงนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเคตอนนี้เราก็ตรวจเสร็จแล้วนะครับตรวจผ่านเรียบร้อยเขาก็บอกว่าให้เรามาลงทะเบียนในห้องนี้เป็นห้องลงทะเบียนนะครับอ่า ครับสวัสดีครับ ครับตรวจแล้วครับอ่าพอเราเข้ามาเราก็มาลงทะเบียนด้านหลังนะครับพอลงเสร็จแล้วเขาก็จะให้ข้อมูลกับป้ายชื่ออ๋อเหมือนเรามาเที่ยวเลยอะมีมาทัวร์เนาะมีป้ายชื่ออะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> นะแล้วก็ข้างหน้านี้เป็นสระว่ายน้ำนะสวยมากเลยโรงแรมก็จะเป็นแนวแบบคลาสสิกนิดนึงไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบใหม่สมัยใหม่แต่ก็ไม่ใช่น่ากลัวนะเป็นแนวแบบว่าเออแบบเขาเรียกอะไรนะมี มีความคลาสสิกมีความแบบดูเป็นผู้ดีเออประมาณนี้อันนี้ก็เป็นทางเดินของเราเนาะเออดีมากเลยอ่ะไปไปเราไปลงทะเบียนก่อน เออไม่ใช่สิเราไปกรอกข้อมูลก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เขากำลังต่อแถวกันเนาะ ก็จะเป็นลงทะเบียนเข้านะคะเจอพี่โจอีกแล้วนะเราเจอพี่โจที่ เอ็กซ์โป มารอบหนึ่งแล้วนะเนี่ยอ๋อ นะคะสุดยอดมากเลยอ่าเรามาถึงตรงที่เขาเรียกว่าลงทะเบียนนะแอบเห็นเขียนว่าดำแดงเขียวอะไรก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นแนวแบบแบ่งแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มอะไรอย่างนี้ นะคะเออเจอพี่โจด้วยนี่อ่ะพี่โจฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อฝั่งนี้
เออนะคะ
สวัสดีครับ
พี่โจเราเจอกันที่ เอ็กซ์โป นะคะตะกี้
ใช่ รอบถัดไปต้องเป็นของเราบ้างแล้วนะ <laughs> ที่มาแบบนี้นะ
<laughs> เออ
virtual แล้วตอนครั้งนู้นอยู่ที่นั่งเอ็กซ์โปก็ไปเจอกันมาแล้วทะลุมาแล้ว
เออ
นี่เจออีก
สุดยอดนะคะเออ
move up แน่ เดี๋ยวเตรียมรับเอกสารเลยนะครับ มีเอกสารให้รับด้วย
ครับ นี่ เหมือนกีฬาสีเลยนะตอนนี้มีกีฬาสีดำแดงเหลือง <laughs> นะครับเมื่อกี้เราก็รับเอกสารแล้วเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็โอ้โหคึกคักมากเห็นป่ะบรรยากาศแต่ละคนก็ดูเอกสารก่อนแล้วก็มีพี่ๆทีมงานต้อนรับเนาะแล้วก็เขากำลังจะให้เราไปนั่งอะไรนะกินของว่างกินของว่างอ่าไปดูไปดูไปดูนะคะมีแพลตินัมใหม่เต็มเลยคนที่มางานนี้คือแพลตินัมใหม่เท่านั้นนะคะแต่บางคนนะไม่ใช่แพลตินัมแล้วนะเออนะคะอ่าเรามาเจอเพื่อนๆในห้องนี้นะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าเบรกอาหาร coffee กันเนาะอ่ะเรามาดูมาดู เราเจอแพลตินัมใหม่เต็มเลยนะคะแอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้วนะคะอ๋อพี่ตาลคนสวยจากนครสวรรค์นะนะคะมีคนนั่งไหมคะตรงนี้เห็นไหมพี่ตาลมาจองที่ให้ก่อนเลยนะคะโอเคนี่พี่ตาลคนสวยผ่านฮาวายด้วยไปด้วยกันเลยอ่าสุดยอดนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินขนมก่อนนะอ๋อนี่เป็นมุมขนมนะคะอ่ามีกาแฟมีขนมมีน้ำนะคะแล้วก็มีเบรกตรงนี้ด้วย
ตกอาจจะทำให้รถติดบ้าง อ่านะฮะเราก็ไปกันเรื่อยๆสำหรับการที่เราจะมา relax กันนะฮะในส่วนของตรงนี้เนาะ
ทุกคนเราก็ถึงห้องพักแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าในห้องจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือห้องสามศูนย์สี่พักคนเดียวอ่ามาดูนะอ่าโอเคเลยอันนี้เป็นห้องพักของเรานะครับมีห้องน้ำโอเคน่ารักอืมห้องน้ำเนาะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็เขายกกระเป๋าเราขึ้นมาให้เลยนะน่ารักจริงๆเนาะแล้วก็ทีวีนะครับมีเตียงนะอ่าอันนี้มีสองเตียงเลยแต่ว่าเรานอนคนเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญคือมีของมาเซอร์ไพรส์เราด้วยโอ้โหนะครับก็เป็นของที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์ในปีหน้าโอ้โหไปปีนี้เราไปฮาวายเนาะปีหน้าเราไปสวิตเซอร์แลนด์อีกดูของสิของเราด้วยนะปุณวุฒินะน่ารักจริงๆแอมเวย์นี่เนาะโอ้สำเร็จแล้วมันสำเร็จจริงๆนะเออนะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะเล็กๆตรงนั้นเลยแล้วก็มุมนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานอีกนะเราวางกระเป๋าตรงนี้ดีกว่าเออนะครับนะโอเคมีมุมตรงนี้สบายๆเนาะแล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับอ่าเป็นที่ออกไปนั่งชิลนั่งอะไรอย่างเงี้ยแหละเออประมาณนี้นะครับจ้าตอนนี้เราก็มาถึงอ่าโซนทานอาหารแล้วนะเออนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นทางเข้าแบบนี้เลยนะครับเราก็จะไปดูห้องอาหารกันนะครับนี่ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูสุดยอดนี่คืองานนะครับไม่ใช่เสียงร้อง เออนี่เห็นไหม
อ่ะท่านนตนะครับ ใครที่มาถึงแล้วนะครับ อยากจะร้องเพลงขับกล่อมนะครับ ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็
อยากร้องเพลงขับกล่อมไหมจ๊ะ
เรียนเชิญนะครับ ข้างเวทีนะฮะเราก็จะมีในส่วนของ การนะครับ วันนี้เราจะร่วมร้องคาราโอเกะนะครับของเรานะครับ ว่าเราจะร้องคาราโอเกะเบาๆไปก่อนละกันนะครับ มือนะครับ บอกทีมงานพวกเราได้นะครับ ตรงไหนที่นะยังว่างอยู่นะก็ ยกมือนะครับ ว่ายังไม่มีที่นั่งนะครับ เดี๋ยวน้องๆเขานะครับ หาที่นั่งให้
มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยจะเอาไว้น้ำไป
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว เมื่อคืนก็คือแบบพอออกจากห้องประชุมเสร็จกินข้าวเสร็จก็ หลับเลยนะครับ วันนี้ก็ตื่นมาเป็นวันที่สองเรากำลังไป ทานอาหารเช้า อ๋อ วันนี้เราทานอาหารเช้ากัน ก็เพิ่งตรวจ เอ ที เค เสร็จด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่า นี่ก็เป็นห้องอาหารเช้านะครับ สวัสดีครับ ก็ อ่า คูปองไม่ได้เอามาครับ ก็เราลืมเอาคูปองมา แต่ว่าเราก็แจ้งเบอร์ห้องเขาได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ เราก็กำลังจะไปหาที่นั่งก่อนนะ มาคนเดียวเลยอะ ไม่มีใครเลย ถ่ายกล้องหน้าสิ เออ นี่ ว่าที่มรกตอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เออ เราไปดูข้างนอกกันนะจ๊ะ ไป อ่า ข้างนอกก็จะมีแบบเป็นอาหารอยู่ข้างนอกด้วยเนาะ โอ้โห ริมแม่น้ำเลย สุดยอดนะคะ โซนอาหารนะครับ ก็จะเป็นโซนอาหารแบบว่า อาหารเช้า มีเป็นข้าว เป็นข้าวมันผัดไก่ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเนาะ คะน้าปลาเค็ม ไส้กรอก แฮม ข้าวต้มนะครับ อ่า แล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นขนมปัง เนาะ ตัดมาด้านนี้ก็จะเป็น พวกเหมือนกับของที่ใส่กับข้าวต้มป่ะ เออเนาะ ผลไม้นะครับ แล้วก็มีพวกเป็น เบรคฟาสต์ตรงนี้ แล้วก็สลัดตรงนั้นนะครับ อืม เขาบอกว่าห้องอาหารนี้นะครับ ด้านนอกเนี่ย จะเป็นโซนอาหารที่เป็นไข่ เขาเรียกอะไรนะ ไข่กระทะเหรอ เออเนาะ แล้วก็ติดกับริมแม่น้ำเลย ดีมากเลยเนาะ โอเค บรรยากาศ บรรยากาศ สุดยอดนะครับ เรามาดูข้างนอกนิดนึง ข้างนอกก็จะเป็นเห็นไหมเออเป็นไข่ไข่ตรงนี้นะ เป็นไข่ไข่ อืม โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จนะครับ ของแพลตินัมทุกคนเนาะก็ปีนี้เราก็ทำคะแนนไปท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นี่ก็เป็นธีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็จะมีกิจกรรมเนาะมีกิจกรรมนะครับสำหรับเล่นเกมเออนะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีที่ถ่ายรูปนะครับ ที่ถ่ายรูปด้วยก่อนเข้างานเขาให้ถ่ายโปสการ์ดแล้วอืม
เรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ ด้านในมีซุ้มถ่ายรูปนะฮะมีน้องๆคอยบริการนะครับ หรือว่าอย่าลืมนะฮะพี่เทือหา ตอนนี้
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็คือเมื่อคืนก็ภาพตัดเลยอ่ะพองานฉลองเสร็จก็ปาร์ตี้ยาวเลยก็ภาพตัดนะครับอันนี้ก็ตื่นมาก็อาบน้ำเก็บของเรียบร้อยเนาะก็กำลังจะลงไปทานข้าวที่ห้องอาหารเดิมนะครับแล้วก็วันนี้เขามีทริปอ่าพาไปเที่ยวล่องเรือด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงเนาะอืมอันนี้ก็เก็บของเรียบร้อยละอืม อานี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้องพักวันสุดท้ายนะครับจริงๆไม่ค่อยมีเวลาอัดให้เลยอะเพราะว่าอืมกิจกรรมมันเยอะมากแล้วเราก็จะแบบอัดตลอดไม่ได้ใช่ไหมเออนี่แต่ละห้องก็จะอยู่กันแบบนี้เนาะอืมตอนนี้ก็กำลังจะลงไปทานอาหารเช้าของวันสุดท้ายนะครับก็บอกว่าเป็นทริปที่สนุกมากเลยสามวันสองคืนเนาะก็ไม่อยากให้จบเลยอะอืมสนุกมากจริงๆนะนี่ก็คืออยู่จนหนวดขึ้นเลยนะ ไม่ได้เอาที่โกนหนวดมาเออนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังลงไปทานอาหารเช้า เดี๋ยวไปถ่ายห้องอาหารเช้าให้ดู อา อ่าเราก็ลงมาที่ห้องอาหารเดิม ทุกอย่างคือเหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเมื่อวานก็คือวันนี้เรามีเพื่อนใหม่มากินด้วย เออ ก็วัตถุประสงค์ของการมางานครั้งนี้ก็คือมาเฉลิมฉลองความสำเร็จ แล้วก็ให้เราได้จะได้มารู้จักเพื่อนใหม่ๆ จากทั่วประเทศอ่านะครับ ก็วันนี้ดีใจมากก็ได้เจอเพื่อนใหม่ เออหลากหลายคนเลยเนาะวันนี้ก็ได้มากินกับเพื่อนใหม่ด้วยนะ โอเคนะครับ อ่า ก็วันนี้เรานั่งกันตรงตรงนี้ อ่า ก็เดี๋ยวขอเวลากินแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วรถก็จะออกละ เพราะว่าเราจะต้องไปเที่ยวรอบเกาะนะวันนี้ อ่าโอเควันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาทานด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
เอออันนี้ชื่อบาส
แอมเวย์เลี้ยงดีมาก
เออเพื่อนบาสอายุเท่ากันเลยเนาะ ก็มาเฉลิมฉลองแพลตินัมใหม่ด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนรีบตามมาด้วยกันนะ โอเค โอเค ตอนนี้ทุกคนเรามาถึงวัดกู้เนาะ ก็คือที่มีตำนานพระนางเรือล่มเนาะ แล้วก็กำลังจะมาขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปเกาะเกร็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเขากำลังเช็คชื่อกันอยู่ตรงนี้เนาะ เออก็สนุกดี เพราะว่าไม่เคยมาหรอก ปกติเราไม่ค่อยมาเที่ยวอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะเออเป็นคนกรุงเทพไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลยนะครับ เนี่ยก็สวยดีนะ อืม ก็เพื่อนๆ พี่ๆ ในธุรกิจก็กำลังต่อแถวขึ้นเรือกัน เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตอนขึ้นเรือจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพาไปตามมาตามมา นี่นะครับทุกคน เราก็มาถึงท่าเรือแล้ว เหมือนเขาจะไปกันแล้วลำหนึ่งด้วยแหละนะ เราคือแบบว่ายังไม่ได้มาเลย <laughs> ยังไม่ถึงเลยนะครับ นี่เขาก็จะขึ้นเรือกันอยู่ แต่เออลำใหญ่อยู่ไม่น่ากลัวเนาะก็ไปแล้วก็ขับไปอย่างนู้นเลย ไม่เคยมาจริงๆนะ แต่คนถามว่าเคยมาไหมไม่เคยนะครับ ก็ประมาณนี้อา
จับจองที่นั่งได้เลยค่ะ เลือกเก้าอี้นะคะ บนบนเก้าอี้จะมีบอร์ดชูชีพสำหรับทุกท่านเนาะนะคะ สามารถกอดไว้ก็ได้บรรยากาศเนาะทุกท่านค่ะ เห็นที่ว่างๆหน้าโรงแรมไหมคะ เจนนี่น้องกายและน้องฟางค่ะ นอนตรงนี้เลยค่ะทุกท่านค่ะ <laughs> นอนในน้ำนะคะ
อืม ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือที่เกาะเกร็ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เพิ่งขึ้นมาจากเรือข้างหลังนี้ เออนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้เป็นแบบมีชุมชนมอญอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเดินเที่ยวดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเออก่อนเข้าเขาก็จะมีให้เราวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ อืม อ่าเราอยู่กับน้องอาร์มนะวันนี้
ดีคร
เมื่อัคืนเขาร้องคาราโอเกะดีมากนะทำให้ทีมของเราได้รางวัลที่สองเลยนะ
บ <chuckles> ที่สองแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะน้องอาร์มวันนี้เป็นไงฮะอากาศร้อนไหมคะ
<chuckles> ร้อนอยู่ครับ
ร้อนโอ้โห
ถ้ามีลมนี่ดีเลย
น้องอาร์มทำอาชีพอะไรนะคะ
เป็นทหารอากาศครับตอนนี้
เป็นทหารอากาศ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย
<chuckles> เย้
ไปเราไปเที่ยวต่อ
เลี้ยวขวาได้เลยนะคะ
เอาความจริงนะ เดินบนเกาะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเขาก็จะมีร้านขายของเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็มองว่า เออยังไม่หิวแล้วก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ชอบกินด้วยเนาะ ก็กลายเป็นว่าเดินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เออ ก็เหมือนแบบเป็นของขายทั่วไปแหละ แต่ก็มีแบบพวกแบบของเฉพาะเฉพาะถิ่นก็เป็นพวกดินข้าวมันดินเผาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งเรือ <laughs> ทุกคนคงงงอ่ะ ภาพขึ้นเรือแล้วก็ลงเรือเลยนะกำลังขึ้นเรือไปร้านอาหารก่อนที่จะกลับนะครับ อืม
นี้นะคะก็จะอยู่ตรงองค์เจดีย์เอียงตรงนี้ที่จิมมี่บอกว่าตอนแรกสร้างมาตรงๆแต่หลังจากนั้นเอียงเนื่องจากผ่านวัน
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้ว เป็นอาหารเที่ยงที่เราจะกินด้วยกันกับเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยแยกย้ายกลับนะ นี่อันนี้อยู่กับน้องบูมน้องนิวนะเพิ่งมารู้จักกันที่งานเลยนี่ก็จะมากินกันที่ร้านอาหารริมน้ำเนาะ อาหารก็ก็หลากหลายดีนะ ก็มีปลาปลาอะไรสักอย่างเนาะราดน้ำปลาราดอะไรก็ว่าไปเนาะ น่าจะเป็นทอดมันเอ็นข้อไก่แล้วก็ไก่ทอดไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็สนุกสนานดีนะมีผัดผักด้วย ก็วันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายและก่อนที่จะจากกันไปสำหรับทริปนี้ ก็ดูสภาพก็คือจะแบบเปื่อยๆหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมาก <laughs> ตีสามก็คือมีปาร์ตี้กันยาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเป็นทริปที่บอกเลยว่าสนุกสนานอืมอยากให้ทุกคนแบบว่าตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วมาด้วยกัน อืมเนาะก็อ่ะเดี๋ยวให้น้องบุ๋มน้องบุ๋มฝากกับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจประสบความสำเร็จเนาะ
โอเคค่ะ ก็อยากจะฝากว่า คือแค่แค่หมุมส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าขนาดมาในทริปสัมมนาแพลตินัมมายังขนาดนี้คือแบบ happy แล้วก็สนุกมากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะตัดสินใจเนาะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มาจอยด้วยกันนะคะ แล้วก็เจอกับพี่ที่น่ารักแบบนี้
เอ่ อ
แน่นอนนะคะ
น้องบุ๋มอายุเท่าไหร่มาจากไหนนะคะ
ยี่สิบสองค่ะ มาจากสุโขทัยค่ะ
เออเป็นแพลทินัมสองผู้สถาปนาด้วยสุดยอดมากเลยนะ วันนี้เราก็ปิดวิดีโอด้วยคลิปนี้เลยกันเลยนะคะ โอเค